ทำลำไยมาเป็นสิบสิบปีนะ
ครับ
เราก็ใช้ไปเรื่อยๆใช้ใครว่าอะไรดีก็ทำไปเรื่อย
อืม
อืม
ๆมันไม่ไม่ไม่ค่อยได้ผลอ่ะ
อืม
บางบางปีมันก็ได้สองสามแสนบางปีมันก็ก็ขาดทุนไม่ได้
มารู้จักเพียวแสดงว่า หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมาเนี่ยใช้เพียวหนึ่งเพียวสองเพียว เอ็กซ์ ถูกไหมฮะ
ครับ
พอฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างครับพี่สกลครับ
ครับ โอ้โหรู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วดีนะ
อืมรวดเร็วเลยเนาะเออยังไงบ้างพี่
<laughs> เออแต่ตอนแรกมันปลายใบปลายใบมันจะมันจะแห้งนะ
อืมใบแห้งแสดงว่าใช้สารเคมีมาเยอะใช่ไหมครับแต่ก่อนเนี่ย
ครับครับใช้สารเคมีไปตลอดอ่ะ
อืม
ตอนนี้ไม่ใช้อะไรสักอย่างละใช้แต่เพียว
อื
อ๋อ
ลองทดลองเพียว
ม
ให้เพียวกี่คะแนนดี
ก็ให้สิบนั่นแหละ
โอ้
โอ้
ให้เต็มเลยเหรอไม่ไม่เผื่อเดี๋ยวถ้าถ้าผลออกแบบเต็มๆแล้วเก็บเกี่ยวไม่ให้สิบห้าเลยเหรอเนี่ย
ให้สิบเลย เออคงจะเกินแน่
อ่า
อ่า
เกษตร
เยี่ยม
เยี่ยมหัวใจมันร้องข้างในว่าโดดิดงดิโดดิดงมันจะตรงลงโตะลงตรงเต้นโดดิดงเห็นฮะ
มีคนอารมณ์ดีแถวนี้คุณผู้ชม บาส ทำไม
ครับ
ทำอะไรอยู่อารมณ์ดีจังเลยวันนี้
อุ๊ นี่ไงกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่แล้วแบบพอมาเห็นแบบนี้เรามีความสุขอ่ะแต่ก่อนืนี้นะพี่เชอรี่นะมันไม่สวยขนาดนี้เลยนะ
โอ้โห อ ม อ้าว
นะเพราะว่าดินมันไม่ดีแล้วพอปลูกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็เลยไม่สวยงาม
โอ้โห
เนี่ยพอพอดินมันดีปุ๊บนะมันก็เขียวใบมันก็สวยแบบนี้นี่ไปขายได้หลายร้อยหลายพันเลยนะพี่เชอรี่อืม
สดชื่น จริงเหรอหุยน่าสนใจมากเลย
ครับ
อ่ามานั่งที่ก่อนมานั่งที่ก่อน
คุณผู้ชมครับ มาทักทายกันเหมือนเดิมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกษตร
เยี่ยม
เยี่ยมรายการที่พาคุณผู้ชมไปไขทุกปัญหาในเรื่องของการทำการเกษตรครับ
แก้ปัญหาได้ตรงจุดแบบมืออาชีพ
ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ก็เยี่ยมเกษตรกรก็เยี่ยมผลผลิตก็เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ ยม
เยี่ยมจริงๆอ่า
โอ้โห มีหน้าล่ะถึงอารมณ์ดีขนาดนี้เพราะโอ้
ทำไมฮะ เอ อดูสิแหมมีความสุขนี่อยู่กับต้นไม้แบบนี้นะเพราะว่าต้นไม้เนี่ยมันทำให้เราสดชื่นและถ้าเราแบบว่าทำการเกษตรแบบมืออาชีพเลยเนี่ยถ้าเราลดต้นทุนการผลิตนะครับก็ทำให้เรามีเงินเข้ากระเป๋ามากยิ่งขึ้น
ย ใช่ไหมสดชื่น อืม ค่ะ โอ้โห
และก็ทำให้เกษตรกรนั้นรวยรวยร
รวยรวยรวย
วย
แต่ก่อนที่จะไปรวยกันเมื่อกี้นี้ที่บาสบอกว่าตอนปลูกช่วงแรกมันมีปัญหาแล้วในเรื่องของดินแล้วทำอะไรยังไงเพียวกู๊ดพาร์ทเนี่ยมันช่วยยังไงบ้าง
ฮะ ครับ อืม อื ม มาถูกทางแล้วฮะพี่เชอรี่และคุณผู้ชมครับเกษตรกรคนไหนก็แล้วแต่ที่มีปัญหาเรื่องของดิน
อืม โอ้
ดินเค็มดินเปรี้ยวดินแข็งดินโทรมไม่ว่าจะเป็นการสะสมการใช้สารเคมีมาหลายปีนะบางที่มาเป็นสิบปียี่สิบปี
โอ้โห ค่ะ อืม
ไม่เคยดูแลไม่เคยบำรุงมาเลยเนี่ยมันก็ทำให้ดินนั้นมีปัญหาพอดินแข็งมากเนี่ยปลูกอะไรก็ไม่งอกงาม
ค่ะ อืม
นะแล้วก็บางทีดินมีปัญหาเยอะๆแบบนี้เนี่ยบางบางคนเนี่ยท้อใจ
โอ้โห
ไม่อยากทำต่อแล้วนะโค่นทิ้งไปก็มีนะแต่วันนี้บัสมีตัวช่วยนี่เลยครับนั่นก็คือเพียวกู๊ดพลั
จริง ว้าวว้าวว้าว
ส นี่เปลี่ยนดินให้มีพลังฮะ มันเพิ่มพลังแล้วก็มันมีพลังเนี่ยถึง ห้า อย่างด้วยกันนะ
โอ้โห
อ่ะพี่เชอรี่เรามาเล่าให้คุณผู้ชมฟังกันดีกว่าว่าพลังทั้ง ห้า ของเพียวกู๊ดพลัสเนี่ยมันเป็นตัวช่วยยังไงบ้าง
ได้เลยค่ะสำหรับพลังทั้งห้าค่ะของเพียวกู๊ดพัดเปลี่ยนดินให้มีพลังค่ะพลังที่หนึ่งค่ะเขาช่วยในเรื่องของการยับยั้งเชื้อราค่ะ
พลัง อืม
พวกราสนิมราน้ำค้างราแป้งรากเน่าโคนเน่าค่ะโอ้โหสารพัดปัญหาเพียวกู๊ดพัดค่ะเขาคัดสรรจุลินทรีย์ค่ะมาให้แล้วนะคะในรูปแบบของการพร้อมใช้เล
อืม ว้าว
ย
พลังต่อมานั่นก็คือ
ในส่วนพลังที่สองค่ะเพิ่มธาตุอาหารค่ะกรดอะมิโนที่จำเป็นให้กับดินของเรา
อืม พลังที่สามแล้วครับ
ส่งเสริมการเจริญเติบโตนั่นเองค่ะช่วยทำให้พืชที่เราปลูกเขียวแล้วก็สมบูรณ์มากขึ
ครั้บพลังที่สี่ต่อเลย
น อันนี้สำคัญมากเลยค่ะช่วยให้ดินของเราร่วนซุยค่ะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการอุ้มน้ำได้ดีถ่ายเทอากาศได้ดีนั่นเอง
อื ม และสุดท้ายคือพลังที่ห้าคร
อันันี้เนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะฟื้นฟูในเรื่องของปัญหาดินเสื่อมดินเสียดินเค็มดินเปรี้ยวนั่นเองค่ะให้มันกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งว้าว
บ อืม ว้าวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวไหนของเพียวก็แล้วแต่มันสามารถช่วยได้
ค่ะ ถูกต้อง
ลองไปดูว่าการทำการเกษตรของคุณเองเนี่ยมีตรงไหนที่เป็นปัญหา
อืม
อยากให้เพียวเข้าไปช่วยเหลือหรือว่าแก้ไขนะฮะอ่ะอย่างเช่นในเรื่องของดิน
ใช่ ค่ะ
ดินเปรี้ยว ดินเป็นกรดแบบนี้มันก็มีผลสำคัญเหมือนกัน
ถูกต้อง
เพราะบางทีการที่เราใส่ปุ๋ยไปมากๆ
โอ้โห
ใส่สารเคมีไปเยอะๆเนี่ยมันผ่านการทับถมแล้วก็ตกค้าง
ตกค้างเนาะ
ดินมันเลยเปรี้ยว ดินมันเลยเป็นกรด หรือว่ามันทำสังเกตหน้าดินมันจะขาวๆ
ค่ะ อ๋อใช่
แข็งๆนะฮะแล้วเวลาปลูกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยรากมันไม่ออกไปชอนชัยหาอาหาร
ถูกต้อง จริง
มันก็เลยทำให้พืชไม่โต บางที่เนี่ยมันทำให้น้ำที่ลดลงไปเนี่ยมันขังอยู่ด้านใน
อืม
เพราะดินมันไม่ดี
อ๋อ
มันก็ทำให้เป็นรากเน่าโคนเน่า
โอ้โห ปัญหาเกิดอีกแล้ว
อ่า มันไม่ถ่ายเทอากาศ
ถูกต้อง
แบบนี้มันเกิดขึ้นได้ง่ายมากนะฮะแต่พอเรามาใช้เพียวกู๊ดพลัสเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
มันก็จะช่วยให้ดินร่วนซุย อุ้มน้ำได้ดี เพิ่มจุลินทรีย์ที่ดีในดินเนี่ยแหละ
ถูกต้อง
ก็ทำให้โรคใบเหลืองใบจุดราน้ำค้างราสนิมต่างๆไม่เกิดขึ้น
ไม่เกิดขึ้นโอ้โหครบจบอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม ครับ
ดังนั้นค่ะไม่ให้เสียเวลากับความพิเศษแบบนี้โปรโมชั่นดีๆโดนๆค่ะต้องมาแล้วแบบนี
อืม ใช่ครับ จัดโป้รโมชั่นให้คุณผู้ชมเลยดีกว่าใครที่สนใจกับเพียวกู๊ดพลัสเนี่ยนะฮะ วันนี้เราจัดโปรเลย
ค่ะ
สอง ถุงเนี่ย ปกติราคา สองพัน บาท แต่ตอนนี้ครับคุณผู้ชมโทรมาทันเนี่ยนะฮะ หนึ่งร้อย สายแรก เอาไปเลย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บ ท และแถมให้ไปอีกเลยกับเพียวผงหนึ่งซองมูลค่า สี่ร้อย บาทให้ไปเล
ว้าว
ย
สุดยอด
เป็นแบบพ่อบุญทุ่มแม่บุญทุ่มอ่าให้คุณผู้ชมไปเลยนะฮะ
โอ้โห แน่นอน ค่ะ
มาถึงโปรต่อมากันบ้างกับโปรชุดเดียวเอาอยู่ซื้อหกแถม
แปดโอ้โห
มีอะไรกันบ้างครับพี่เชอรี่
รับรองว่าโปรนี้ยิ่งคุ้มเลยค่ะ
ครับ
เป็นซุปเปอร์เพียวค่ะ สองขวดค่ะ
อ่า
เพียวเวิร์กสองขวดเพียวกู๊ดพายค่ะหนึ่งถุง
ครับ ครับ
เพียวพาวเวอร์หนึ่งขวด จากราคาปกติ หกพันสามร้อยแปดสิบ บาท วันนี้ค่ะเหลือแค่เพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทเท่านั
เอ้๊แต่ยังไม่พอนะครับ
น
ถ้าคุณผู้ชมโทรเข้ามาทันตอนนี้เราแถมให้ไปอีกเลยอีก แปด อย่างนะ
โอ้โห
มีเพียวผง สาม ซอง เพียว เอ็กซ์ สี่ ซอง แล้วก็เสื้อยืดแขนยาวเท่ๆ อีก หนึ่ง ตัวเอาไปเลยฮะ ให้ฟรีๆ แบบนี้ทั้งหมดเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท สรุปแล้วเนี่ยไร่หนึ่งเนี่ยตกเฉลี่ยไม่ถึง สิบ บาทเอ
ว้าวคุ้มมากค่ะ
ง
โปรดีมากไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะคะบอกเลยนี่เลย
ครับ ใช่ครับ นี่ต้องบอกว่า หนึ่ง ถุงแบบนี้คุณผู้ชมนะ สามารถผสมน้ำได้ถึง หนึ่งพัน ลิตรเลยครับแล้วก็ฉีดได้
ว้าว
สิบห้าถึงยี่สิบห้า ไร่ คุ้มไหมฮะ คุ้มแบบนี้ไม่พอ เรามีสูตรมาฝากกันด้วย
โอ้โห ถูกต้อง
ครับผมเริ่มต้นจากสูตรปรับปรุงบำรุงดินก่อนผสมยังไงบ้างครับพี่เชอรี่
ได้เลยค่ะสำหรับสูตรปรับปรุงบำรุงดินนะคะ เป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการเริ่มต้นของการปลูกค่ะ
ครับ
ง่ายมากเลยค่ะ เพียงใช้เพียวกู๊ดพาร์ทเนี่ยแหละค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะเท่านั้นเอง
อืม
ผสมน้ำ ยี่สิบ ลิตรค่ะ เอาไปฉีดพ่นให้ทั่วแปลงปลูกกันก่อนนะคะตรงนี้เนี่ยเพื่อยับยั้งพวกเชื้อราแล้วก็แบคทีเรียต่างๆ
ครับ
รวมถึงเป็นการเพิ่มเติมในเรื่องของอะไรธาตุอาหารจุลินทรีย์ให้กับดินนั่นเองค่ะ มันจะได้ทำให้พืชที่เราปลูกเนี่ยโตเร็วแข็งแรงเพิ่มผลผลิตไปในตัวคะ
อ่ืมแต่ว่าไม่ใช่แค่ฉีดพ่นลงดินอย่างเดียวนะ
ถูกต้อง
คุณผู้ชมก็สามารถที่จะนำไปบำรุงได้ต่อเลยนะครับก็คือจะฉีดที่ลำต้นหรือว่าจะฉีดที่ใบก็ได้นะแต่วิธีการผสมเนี่ยจะแตกต่างจากเมื่อกี้นี้ก็คือใช้เพียงแค่สองช้อนชาเพียวกู๊ดพลัสสองช้อนชาผสมน้ำยี่สิบลิตรเท่านั้นเองแล้วก็ฉีดเป็นแบบละอองฝอยที่ต้นก็ได้ที่ใบก็ได้นะฮะก็ถือว่าบำรุงตั้งแต่ก่อนปลูกแล้วก็บำรุงระหว่างปลูกด้วยนะฮะก็ทำให้พืชเนี่ยได้เติบโตแล้วก็สามารถที่จะสร้างรายได้ได้ด้วยเหมือนกับเกษตรกรบางคนเป็นไงฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ถูกต้อง จริง มีปัญหาเรื่องดินไงพอมีปัญหาเรื่องดินพออ้าวพอเอาเพียวกู๊ดพลัสไปช่วย
อ่า ครับ
ดินมันฟื้นคืนชีพขึ้นมา
เออ
เห็นไหมดีเลยแบบเนี้ย
ดีเลย ดินดีปุ๊บมันก็ทำให้อ่า
การปลูกอะไรก็ดีติดผลผลิตไปในตัวครบจบหมดเลย
อ่า ถูกต้อง นะใบใหม่ใบสวยมันก็งอกออกมานะครับเหมือนกับเคสรีวิวต่อไปนี้ครับที่จะพาคุณผู้ชมไปชมกันนะฮะนั่นคือเป็นเคสของพี่สมานบุญไทยอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกครับที่นี่นะก็คือเป็นการปลูกข้าวปลูกพริกแล้วก็ทุเรียนด้วยนะฮะก่อนหน้านี้ก็มีปัญหานะพอใช้ไปแล้วเนี่ยพี่เขาบอกว่าคาดไม่ถึงเลยว่ามันจะดีขนาดนี้เจอของดีไม่ต้องไปสรรหาอะไรแล้วใช้ตัวนี้แหละใช้เพียวตัวเดียวโดนตัวเดียวอยู่ไปชมเคสกันเลยครับ
ถูกต้อง ค่ะ ว้าว อู้ โอ้โห
พี่เจอของดีแล้วอะลดต้นทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ประทับใจคือได้ผลผลิตเยอะ นี่มันเรื่องจริง พี่ไม่ได้โม้ทดลองมาทุกอย่างก็ลองมาหมดแล้ว แต่มันไม่เหมือนเพียว ปกติพริกจะเป็นใบหงิก แต่พอพี่ใช้เพียวไม่มีใบหงิก ผลผลิตจะเพิ่มขึ้น ก็เรื่องกุ้งแห้งนี่หายห่วงไม่มี เรื่องกุ้งแห้งนี่หายห่วงไม่มี เมื่อก่อนพี่ไม่ได้ใช้นี่ต้นมันจะเหลือง แต่พอพี่มาใช้เพียวฉีด ห้าวันมันจะแทงยอดใหม่เลยแมลงหายเลย ไม่มี ไม่ต้องใช้ สารเคมีอื่นแล้วฉีดเพียวอย่างเดียว เราไม่ต้องกังวลเรื่องเพี้ยเรื่องอะไรแล้ว เราต้องใช้เพียวฉีดเพียว คือหายหายหมดเลย ใช้มาหกชนิดแหละ มันยิ่งฉีดยิ่งเหลืองอะแต่พี่มาหยุดที่เพียว พี่ได้เกรดเออะแบบที่เราไม่เคยเห็นอะแบบที่เราไม่เคยเห็นอะฉีดเพียวทับ เขียว เขียวกว่าที่เราใส่ปุ๋ยเคมีอีก มันก็รู้สึก ดีใจอะไม่เคยได้ผลผลิตขนาดนี้สักทีอะผลผลิตจะเพิ่มขึ้นแบบเหมือนเราคาดไม่ถึงว่าผลผลิตมันจะดีขนาดนี้ เมื่อก่อนอะพี่เก็บนะ พี่จะได้ประมาณสองถุงปุ๋ย แต่พอพี่ใช้เพียวอะถึงแปดถุงปุ๋ย ผลผลิตเยอะมากๆอะ เกินเชื่อ เกินเชื่อ แนะนำให้ฉีดเลยเพียวอะพวกแมลงอะไรมันไม่มีมารบกวน เรื่องใบหงิก ใบเหลืองก็ไม่มี ดินมันจะแข็งน้อยลงอะ จะร่วนซุยดี แต่พี่ใช้เพียวมาน่ะผลผลิตจะเพิ่มแล้วก็ต้นทุนเราจะลดลงเยอะเลย เงินจะเหลือไว้ให้ลูก เงินจะเหลือไว้ให้ลูก รู้สึกดีแล้วก็พี่ไม่ไม่เปลี่ยนใจที่จะใช้อย่างอื่นแล้ว ใช้เพียวอย่างเดียว ใช้เพียวอย่างเดียว ไม่ต้องลังเลและตัดสินใจได้เลย เพียวอย่างเดียว พี่ยกให้ร้อยคะแนนเลย อย่างนี้ต้องเพียว ผลผลิตเยี่ยมเลย
โว้
ว้าว
ข้าวก็สวยพริกก็ดีทุเรียนก็งาม
โอ้โห
อืม
มีแต่สิ่งที่ดีๆ แบบว่าคาดไม่ถึงกันเลยทีเดียว
ครับ
ทั้งดกมากแล้วก็ที่สำคัญลดต้นทุนเกินครึ่งไปเลย
อ่า เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะตอนหนึ่งคุณผู้ชมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ทำอะไร
คาดไม่ถึง
คาด <laughs> โอ้โห
<laughs> นะมันคาดุไม่ถึงไงเพราะว่าแหมใช้แล้วมันก็ดี
มีม ก ใช่ ถูกต้องใช้ดีผลดกลดต้นทุนแล้วก็ที่สำคัญเลยอันนี้เนี่ยเสียงตอบรับยืนยันอีกหนึ่งเสียงในเรื่องของการเห็นผลได้เร็วทันใจนั่นเอ
อ่า ครับ อื
ง
นะใครที่อยากประสบความสำเร็จแบบนี้นะฮะก็ดูเคสตัวอย่างของเรากันได้นะ
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าพาคุณผู้ชมไปโฟนอินกันบ้างดีกว่า เขาจะเป็นเกษตรกรอยู่ที่ไหน
อยากรู้
ปลูกอะไร
นั่นน่ะสิ
และผลผลิตมันจะงอกงามขนาดไหน ช่วงหน้ากลับมาเจอกันกับรายการเกษตรเยี่ยมครับ เกษตรเยี่ยม
กูดกูดกูดเพียวกูดพลัสสุดยอดนวัตกรรมบำรุงดินรูปแบบใหม่ที่ป้องกันโรคพืชได้ในคราวเดียวกันเพียวกูดพลัสคัดสรรจุลินทรีย์หลากหลายสายพันธุ์ที่มีประโยชน์กับพืชในรูปแบบพร้อมใช้งานได้ทันทีหมดปัญหาโรคพืชเชื้อราใบจุดใบเหลืองพืชยืนต้นตายด้วยเพียวกูดพลัสเปลี่ยนดินให้มีพลัง วิธีใช้ไม่ยุ่งยากแค่ผสมน้ำแล้วฉีดพ่นเป็นละอองฝอยๆก็จะทำให้พืชได้รับสารอาหารและกรดอะมิโนที่มีประโยชน์ต่อการเจริญเติบโตใบเขียวต้นแข็งแรงมีภูมิต้านทานโรคและแมลงเพียวกู๊ดพลัสหนึ่งถุงผสมน้ำได้สูงสุดถึง หนึ่งพัน ลิตรฉีดพ่นได้ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ไร่ใช้ได้ผลดีกับพืชทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นข้าวอ้อยมันสำปะหลังข้าวโพดยางพาราปาล์มผลไม้และพืชผักไม้ดอกไม้ประดับ เลือกจับคู่เพียวได้ทุกสูตรช่วยให้ใช้งานได้หลากหลายตรงใจเกษตรกร ขนาดกำลังดีใช้ง่ายพกพาสะดวกประหยัดเงินประหยัดเวลาดูแลพืชแบบครบวงจรทั้งบำรุงและป้องกันโรคในครั้งเดียวเพียวกู๊ดพลัสเปลี่ยนดินให้มีพลัง
เพียวนี่แหละช่วยผมได้ได้ต้นยางได้อยู่ทุกวัน
ถ้าไม่ได้ใช้เพียวนะมันคงจะสวรรคตไปแล้ว
ยางของผมมันพื้นตัวมีน้ำยางมาให้ไหม
เพียวกู๊ดวัดโคนเพียวผงจะบำรุงมันจะงามไวเห็นไว
สาบานได้เลยว่าฉีดเพียวอย่างเดียว
เรื่องดกเรื่องแมลงเรื่องอะไรสารพัดเลยดีหมด
แมลงหนอนเชื้อราลดได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลงเลย
ต้นสมโซมันฉีดเข้าไปนั่นนะไม่เกินภายในหนึ่งอาทิตย์แล้วทะลึ่งหมดแตกดอกแตกอะไรมา
มันช่วยให้ดินชุ่มดินดีแล้วก็ดินเย็นด้วย
ฉีดไปเนี่ยเพี้ยไฟไรแดงเขาจะไม่มากวน
มันจะตายเลยมันหักกิ่งหักอะไรลงมาผมฉีดมันขึ้นคืน
ช่วยไล่แมลงเอามาฉีดแล้วมันเงาก็ผิวสวย
เรื่องต้นฟื้นฟูต้นนี่หายห่วง
โปรโมชั่นชุดทดลองเพียวกู๊ดพลัสเปลี่ยนดินให้มีพลังปรับปรุงดินแก้เชื้อราสองถุงราคาปกติ สองพัน บาทลดเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สนใจโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า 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 ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ เก้า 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 หรือ ไลน์ แอดเกษตรเพียว
เกษตรเยี่ยม
เยี่ยม
เย้เย้เย้ เกษตรกรทั่วไทยใช้เพีย
เพี ยว
วใครๆก็ใช้เพียวฮะเหมือนกับในช่วงนี้คุณผู้ชมฮะกับรายการเกษตรเยี่ยมของเราครับนั่นก็คือช่วงของตัวจริง
เสียงจริง
เราจะโฟนอินนะฮะโทรหาเกษตรกรกันดีกว่านะครับเหมือนกับเคสนี้นะพี่สกลแก้วมา
ค่ะ
อยู่ที่จังหวัดเจียงใหม
เจียงใหม่
เจ้า
ว้าว ขึ้นเหนือกันเลย
ขึ้นเหนือกันบ้างเดี๋ยวดูดีกว่าว่าพี่สกลเนี่ยเขาปลูกอะไรและรู้จักเพียวได้ยังไงนะครับ
โอ้ใช่แล้วช่วงนี้เชียงใหม่อากาศเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าอย่างกรุงเทพนะ
เออ
ยังหนาวหนาวร้อนร้อนหนาวหนาวบางช่วงก็อ่ะมันฝนตกบ้างอะไรบ้าง
ร้อนๆหนาวๆเนอะ เออ
ดูซิรับไหม
เดี๋ยวรอดูนะคือเคสนี้ของเราก็คืออยู่ก็ต้อง
รับ
ไม่อยู่ก็ต้อง
รับ สโลแกนเรา
ส
โอ้
มาแล้ว
สวัสดีครับพี่สกลหรือเปล่าครับ
สวัสดี ครับสวัสดีครับสวัสดีครับใช่แล้วครับ
ครับผมบาสนะพี่บาสกับพี่เชอรี่นะครับตอนนี้เราอยู่ในรายการสดจากเพียวนะครับ
ครับผม
โอเคพี่สกลอยู่อำเภออะไรครับผม
ค่ะ
อยู่อำเภอดอยหล่อ
ดอยหล่อ
จังหวัดเชียงใหม่
ไม่เคยได้ยินเลยดอยหล่ออยู่ตรงไหนอะพี่
อืม
อ่าอยู่อยู่ <laughs> อยู่ ห่างจากเมืองจากเชียงใหม่ไปทางทิศใต้ประมาณสามสิบห้ากิโล
อ๋อไม่ไกลไม่ไกลอืม
อืมไม่ไกลไม่ไกลจากตัวเมือง
ไม่ไกล
ไม่ไกลจากตัวเมืองนะตอนนี้พี่สกลเนี่ยปลูกอะไรบ้างครับ
ครับ ผมปลูกแต่ลำไยครับ
อ๋อลำไยปลูกมากี่ปีแล้วพี่
โอ้ลำไยนานแล้ว
อ๋อปลูกมานานแล้วก็คือปลูกมาตลอดเลยเนอะ
ปลูกมาตลอด
ครับ
ยี่สิบกว่าปีแล้วมั้ง
โอ้แสดงว่าลำไยตัวนี้ก็นานแล้วเนอะ
โอ้
นานแล้วครับ
ครับแล้วมารู้จักเพียวได้ไงครับพี่
อ๋อที่รู้เพียวเหรอ
ครับ
ก็ <laughs> ก็ดูทีวีดูอะไรไปตอนดึกๆปรากฏ ไปเจอเรื่องเจ็ดสองนะกะ
อ
อืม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 ื
ม
อ่ามาเปิดไอ้ช่องเจ็ดสองอะ
ก็
ดูมัน
ก็เหมือนตอนนั้นตอนนั้นเปิดทีวีเนอะแล้ว
ดูมันเข้าท่า
ก็มาเจอ
ก็มาเจอช่องเจ็ดสิบสองก็เลยมาเจอเพียว แล้วแล้วอะไรถึงตัดสินใจสั่งซื้อเพียวล่ะครับ
ครับ อืมก็ ก็ตามที่ไอ้ทำลำไยมาเป็นสิบสิบปีนะ
ครับ
เราก็ใช้ไปเรื่อยๆใช้ ใครว่าอะไรดีก็ทำไปเรื่อย
อ
อืม
ื ม
ๆมันไม่ไม่ไม่ค่อยได้ผลอ่ะ
อืม
บางบางปีมันก็ได้สองสามแสนบางปีมันก็ขาดทุนไม่ได้
อ๋อ
อืมแล้วแล้วลำไยพี่นี่กี่ไร่เนี่ยฮะ
แปดไร่ฮะ
แปดไร่
แปดไร่
ปกติแปดไร่เนี่ยครั้งหนึ่งมันต้องได้เท่าไหร่ที่ถือว่าถือแบบว่าโอเคเนี่ยรายได้เนี่ย
แปดไร่ โอ โอโอเคประมาณสามแสนปลายนะ
สามแสนไปปลายๆอืมอัน
สามแสนปลายปลาย
สามแสนกว่ามาถึงสี่แสนสักปีอ่ะ
อืม
อ๋อ แต่ว่าก่อนที่จะมารู้จักเพียวเนี่ยคือว่าลำไยมันไม่ค่อยได้ผลผลิตเท่าไหร่ถูกไหมพี่ แล้วก็ได้ได้ไม่ค่อยเยอะ
โอ้ พอ ไม่ได้เลยอ่ะสองสามปีที่ผ่านมานะ
อ๋อเหรอ
โอ
อ๋ออ๋อ
้
ได้นิดๆหน่อยๆขาดทุน
อ๋ออ๋อ อ๋อขาดทุนขาดทุนมาหลายปีเนอะ
ครับครับคือคือสาเหตุของมันนะสาเหตุของมันหนึ่ง
และครับ อืม
ดินมันเสียใช่ไหม
ดินไม่ดี
ดิน
อืม
อ่าดินมันดินโดนสารเคมีเยอะ
ครับ
อืม
อ่าดินไม่ค่อยดีแล้วก็ต้นมันโทรม
ต้น
อืม
ต้นมันแก่ต้นมันโทรม
ส้ม
อืม
มาปีนี้ ปีนี้ก็พอเก็บเกี่ยวได้เล็กเล็กเล็กน้อยๆสองสามหมื่นก็ให้เขาไป
อืม
ก็จ้างเขาตัดแต่งกิ่ง
อืม
อืมอืม
จ้างตัดแต่งกิ่ง สักพักหนึ่งก็ เอาขี้วัวเนี่ย ลงไปครั้งหนึ่งนะ
อืม ครับ
อ่าใส่น้ำใส่อะไรก็เตรียมต้นนะเตรียมต้นหมายความว่าเตรียมต้นนะ
อืม
อ๋อ
แต่ปุ๋ยไม่ปุ๋ยยังไม่ใส่นะ
อืม
อ่าปุ๋ยไม่ใส่ รอสักพักหนึ่ง มาเจอเพียวเนี่ยไง
อืม
เห็นเพียวก็ทดลองเอาเพียวมาเตรียมต้น
ครับ
เอาเพียวหนึ่งเพียวสองบวกกัน
อืม อ๋อ เพียวหนึ่งเพียวสองนะ
เอ่อแล้วก็เอา เอ่อเพียวหนึ่งเพียวสองบวกกันแล้วก็เอาเพียวเอ็กบวกเข้าไป
อืม
อืมก็เพียวเอ็ก
อืม
อ่าเอามาพ่นเตรียมต้นสองสามครั้งนะเห็นว่ามันโอ้มันเข้าท่าดี
อ๋อ
อ่าใบมันเขียว
พี่ใช้เพียวมานานเท่าไหร่ฮะ
ใช้เพียว ไม่เคยนานอ่ะเดือนสองเดือนเนี่ยสองสามเดือนเนี่ย
แสดงว่าเพิ่งแสดงว่าเพิ่งรู้จักเพียวใช่ไหมพี่
อ๋อเพิ่งเริ่ม
เพราะกำลังฟังอยู่ว่า
เออเพิ่งรู้จักเพิ่งรู้จัก
ก่อนหน้านี้เนี่ยพี่เจอปัญหาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นดินไม่ดีต้นโทรมแล้วก็ลองมีการ
ใช่ หลายอย่างเลย
ใช้นู่นนี่นั่นมาช่วยในการแบบบำรุงเนอะแล้วพอมารู้จักเพียวแสดงว่า
ครับ
หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมาเนี่ยใช้เพียวหนึ่งเพียวสองเพียว เอ็กซ์ ถูกไหมฮะ
ครับ
พอฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างครับพี่สกลครับ
ครับ โอ้โหรู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วดีนะ
อืมรวดเร็วเลยเนอะเออยังไงบ้างพี่
เออเออ ใบมันเปลี่ยนไปเลยอะใบมัน
อืม
แต่ตอนแรกมันปลายใบปลายใบมันจะ มันจะแห้งนะ
อืมใบแห้ง
มันมันมีใบแห้งไงใบแห้งต้นปลาย
ค่ะ
อืม
ใบเขาก็บอกว่ามันเกี่ยวกับสาร เป็นงั้นเป็นงี้
อืมแสดงว่าใช้สารเคมีมาเยอะใช่ไหมครับแต่ก่อนเนี่ย
ครับครับใช้สารเคมีไปตลอดอ่ะ
อืมมันก็ไม่ค่อยมีพลังเนอะ
แต่แต่ตอนนี้
ดินมัน
ตอนนี้ไม่ใช้อะไรสักอย่างละใช้แต่เพียว
อ
ลองทดลอื
อ๋อ
ม
งเพียว เห็นตัวเห็นว่ามัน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 กิ่งมันใบมันมันสมบูรณ์ดีอ่ะ
เออใบเขียวขึ้นสมบ
ใบสมบ
เออเออู
รูณ์
ณ์กิ่งก็สมบ
อันนี้ลองใชู้เพียวทั้งหมดแปดไร่เลยไหมพี่หรือว่าแบ่งส่วนทดลอง
รณ์
แปดไร่เลย
โอ
โอ้หักดิบเลยนะเนี่ยไม่ใช่อะไรแบบไม่ใช่
้
ร้อยกว่าต้น
อะไรเสริมเลยอ่ะ
มันเป็นร้อยกว่าต้น
อ๋อไม่มีร้อยกว่าต้นอืม
มันมีร้อยกว่าต้น
ไม่ได้เสริมอะไรอ่ะต้นมันใหญ่นะ
อืม อืม
ถ้าต้น ต้นมันยี่สิบกว่าปีอ่ะ
โอ
อืมต้นใหญ่
้
กว่าปียี่สิบกว่าปีต้นใหญ่
ครับก็เลยพอใช้เพียวเข้าไปเนี่ยเห็นผลทันตาคือว่าใบเขียวสมบูรณ์
เพียวพอพอพ่น คนมันลือเนี่ยจะพ่นอีกครั้งนึงเปลี่ยนเป็นเพียวซูเปอร์เพียวกับ เอเวิร์ก
วิธีการใช้สำหรับพี่สกลเองเนี่ยมันใช้ยากใช้ง่ายยังไงการผสมต่างๆพอจำอัตราส่วนได้ไหมครับ
ใช้ถังสองร้อยลิตรอ่ะ
อ่าสองร้อยลิตรเลยนะ
อ๋อ
สามสี่ถังห้าถัง
อืม
ต่อครั้งเนี่ยนะ
อืม
ผสมมาตามส่วนมันน่ะ
อืม
เพียวเวิร์กสองร้อย
อืม
ซูเปอร์เพียวสองร้อย
ครับ
ต่อถังนึงนะ
ครับ
อืม
เราก็ไปฉีดเลยเนอะ
จะลองดูผลว่าผลมันจะโตไหมสีจะสวยไหม
อ่า อ่า
อืม
มันจะแตกไหมอ่ะ
รสชาติจะอร่อยไหมเนอะ
เออรสชาติได้อร่อยแน่นอน
อ่าไม่แน่
อ่า
อ่ารสชาติไม่
นะใช้ ใช้เพียวไปมันอาจจะหวานขึ้น
รสชาติลำไยไม่อร่อยอร่อยทุกปีอ่ะ
อ่ะ ครับผม
แต่แต่สำคัญที่สุดนะ
อืม
ผมผมกลัวที่สุดคือกลัวการแตกอ่ะ โดยแตกอ่ะ
อันนี้ไม่แตก
ลูกแตกเหรอพี่มีเคสลำไยที่เราไปถ่ายมาเหมือนกัน
อันนี้ก็คือผลไม่แตก
อ่า
เอ่อใช้เพียวเข้าไปก็ผลไม่แตกมั่นใจได้มั่นใจได้นะ
ครับครับ
ผิวสวยรสชาติดี
อ่าถ้างั้นสบายใจหน่อย
สบายใจผิวสวยรสชาติดีไม่มีแมลง
<chuckles> รสชาติดี
ครับเพียวกู๊ดนี่มันสำหรับบำรุงดินใช่ไหม
ใช่เลยครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือผสมตามอัตราส่วนที่เราเขียนไว้เนี่ยแหละแล้วก็ไปฉีดพ่นรอบๆดินหรือโคนต้นได้เลย
อ่า ครับครับครับ รอบรอบดิน
แล้วดินที่มันเคยมีปัญหาหรือว่าดินมันแข็งที่พี่เป็นเนี่ย
จะกลับมาดีเหมือนเดิม
มันจะกลับมาดีขึ้นนุ่มขึ้นแล้วรากมันก็จะไปหาอาหารได้เยอะขึ้นมันก็เติบโตขึ้น
แต่แต่ตอนนี้ดินแต่แต่ตอนนี้ดินดีละ
อืม
ดินรู้สึกว่าจะรู้สึกจะร่วนแล้วนะ
ค่ะ
อืมอาจจะเป็นผลส่วนหนึ่ง
แต่ยังไม่ได้ใช้ ยังไม่ได้ใช้นะ
อืม
มันคงจะเป็นผลมาจากที่เราที่มันที่มันเราพ่นขึ้นไปมันน้ำมันจะย้อยลงมา
อืม อืม
ใช่ใช่
น้ำจะหยดลงมาใช่ไหม
ใช่ค่ะมีส่วนค่ะ
มีส่วนมีส่วน
อันนั้นนะจะหยดจะหยดคงมีส่วนแต่อยากอยากเห็นลูกมันจะจะมีเอเอไหมอยาก
ครับ เออขอให้มี เอ เอ นะพี่
รับรองมีแน่นอน
ขอให้มีเอหรือเอก็เอก็เอเดียวก็ยังดีนะ
อ่าได้แน่นอน
มีแน่นอนได้แน่นอนค่ะ
ขอให้มันลูกมันสีมันสวยอ่ะสี
ได้
ได้แน่นอน
สวยลูกโต
ครับไม่ต้องกลัวสีสวยลูกโตแน่นอนนะแล้วก็ได้ผลเยอะแน่นอนเพราะว่าขนาดเพิ่งลองใช้ตอนนี้ยัง
ไม่แตก ครับครับ
ใช
เห็นว่าขึ้น่เยอะกว่าตอนที่ยังไม่ได้ใช้เพียว
ถูกต้อง
ครับ
นะฮะอ่ะทั้งหมดเลยถ้ามีสิบคะแนนพี่พี่สกลเนี่ยจากการทดลองใช้เนี่ยให้เพียวกี่คะแนนดี
ก็ตอนนี้ก็ ก็ให้สิบนั่นแหละ
โอ้
โอ้
ให้เต็มเลยเหรอไม่ไม่เผื่อเดี๋ยวถ้าถ้าผลออกแบบเต็มๆแล้วเก็บเกี่ยวไม่ให้สิบห้าเลยเหรอเนี่ย
ให้สิบเลย เออคงจะเกินแน่
อ่าได้
อ่า
เดี๋ยวเป็นกำลังใจ
แต่เรื่องน้ำมันมีปัญหานะเรื่องน้ำนะ
อืมเดี๋ยวค่อยติดตามเรื่อยๆนะบาสกับพี่เชอรี่แล้วก็ทีมงานจะติดตาม
ครับ
ใช่ค่ะ
เรื่อยๆขอให้ผลดก
เรื่องน้ำเจ็ด เจ็ดวัน น้ำนี่ น้ำเต็มที่เลยน้ำอ่ะใช้น้ำบาดาล
ๆครับ
อ๋อน้ำบาดาล
อืมน้ำบาดาลได้ก็ขอให้ผลดกๆนะพี่นะกำไรเยอะๆลูกใหญ่ๆรวยๆรวยๆและสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ได้ครับงั้นไม่กวนพี่สกลแล้วครับผม
ครับผม
ได้ครับขอบคุณมากๆนะครับพี่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค
ครับผม
สวัส่ดีครับ
ะ
ครับ
อยากกินลำไย
ลำไย <laughs>
อ๋อโอเคคือแต่ละเคสเนี่ยจะไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะฮะบางเคสเนี่ยก็ใช้กันมาอย่างยาวนานอันนี้เพิ่งใช้ประมาณไม่ถึงเดือนสองเออสองสามเดือน
มานานแล้ว ถูกต้อง หนึ่งถึงสองเดือนประมาณนี้แต่ว่าจริงๆแล้วขนาดว่าเพิ่งเริ่มหนึ่งถึงสองเดือนแต่ก็เริ่มเห็นผลของการเปลี่ยนแปลงแล้วนะ
อืม ครับ แต่สิ่งที่บัสเห็นชัดกว่านั้นเลยคุณผู้ชมจากการที่พูดมาคือบางที่เนี่ยดินมันเป็นดินเก่า
อืม โอ้โหใช่
ต้นมันปลูกมาสิบยี่สิบปีเนี่ยแล้วถ้าเกษตรกรไม่เคยดูแลมันเลยอ่ะ
จริง
คืออย่างบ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 ้านเนี่ยนะเขาก็มีการแบบไถหน้าดิน
อ่
พรวนดินใหม่ให้มันแบบ
ปรับปรุงดินปรับสภาพดินร่วนซุยใช่
เออ ร่วนซุยอย่างเงี้ยเนอะ แต่เนี่ยไม่มีการบำรุงเลยอ่ะคุณผู้ชมฮะมันก็ทำเป็นธรรมดาที่ดินมันจะแข็ง
ใช่
พอดินมันแข็งปุ๊บแร่ธาตุมันไม่มี
ค่ะ
ดินมันไม่ร่วนซุยพืชหรือว่าตัวลำไยเองมันมันไม่เติบโตเพราะฉะนั้นพอได้ใช้เพียวเข้าไปนี่ขนาดแค่ละอองบางอย่างนะ
ค่ะ ลงมาที่
ลงมาที่ตัวดินพี่สกลบอกเลยว่านี่ยังขนาดยังไม่ได้ใช้เพียวกู๊ดนะ
ใช่
ดินมันยังนุ่มขนาดนี้เลยแต่ว่านี่บอกเลยเนี่ยเหมือนเหมือนในต้นรายการของเราเนี่ยว่าใช้มาปุ๊บนะดินก็ไม่เปรี้ยวนะดินก็ร่วนซุยแล้วเวลาดินร่วนซุยเนี่ยมันทำให้เกิดมีไส้เดือนมาเยอะขึ้น
เริ่มดีแล้ว ค่ะ ค่ะ อ๋อถูกต้อง
นะแล้วมันทำให้พืชเนี่ยรากออกไปหาอาหารได้เยอะมันก็เติบโตมากยิ่งขึ้นนะฮะอันนี้ก็คือเป็นเคสที่นำมารีวิวกับเคสผลไม้หรือว่าลำไยที่จังหวัดเจียงใหม่
ค่ะ ถูกต้อง เชียงใหม่
อ้าวเพราะฉะนั้นครับใครที่อยากจะได้ผลผลิตดีๆแล้วก็ขายได้เงินเยอะๆแบบพี่สกลนี้เรามาจับโปรโมชั่นกันเลยดีกว่า
ได้เลย
รอบนี้เรามีกี่โปรดีพี่เชอรี่
รอบนี้ค่ะเราจัดกันมาอยู่ที่สองโปรโมชั่นด้วยกันใช่แล้วโปรโมชั่นแรกค่ะเป็นแบบเบาๆแบบทดลองกันไปก่อนค่ะ
อืม อ่ะให้สองโปรเลย ครับ
นี่เลยใครมีปัญหาในเรื่องของดินค่ะต้องโปรนี้เลยกับเพียวกู๊ดพาร์ทค่ะสองถุงจากราคาปกติ สองพัน บาทเหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นแต่ยังไม่พอยังไม่หมดค่ะความพิเศษของเราถ้าท่านโทรเข้ามาสั่งภายในหนึ่งร้อยท่านแรกค่ะรับไปเลยเพียวพงหนึ่งซอง
ครับ ว้าวแบบทดลองนะฮะพันเดียวมีทอน
ถูกต้อง
ใครที่สนใจก็โทรเข้ามาได้เลยกับโปรโมชั่นนี้นะครับแต่สำหรับบาสมาทั้งทีปลูกแปดไร่แบบนี้
โอ้โห
นะหรือว่าทำแบบสิบไร่อัพเนี่ย
เยอะๆ
มันเยอะขึ้นคุณผู้ชมฮะเราก็เลยต้องมาโปรนี้บ้างดีกว่าเป็นโปรชุดเดียวโดนชุดเดียวอยู่ครับโปรโมชั่นนี้ซื้อหกแถม
แปด
แถมแปดไปเลยครับมาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะซุปเปอร์เพียวสองขวดเพียวเวิร์กสองขวดเพียวกู๊ดพลัสหนึ่งถุงฮะเพียวพาวเวอร์หนึ่งขวดจากทั้งหมดราคา หกพันสามร้อยแปดสิบ บาทครับวันนี้พิเศษสุดๆให้กับเกษตรกรที่รักทั้งหลายครับเหลือเพียงแค่
โอ้โห
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทเท่านั้นเอ
ว้าวสุดยอ
ง แต่ลดอย่างเดียวไม่พอแถมให้ไปอีกเลยครับคุณผู้ชมฮะเพราะเราแถมให้คุณผู้ชมไปอีกเลยนั่นคือเพียวผงสามซอง
ด โอ้โห ค่ะ
เพียว เอ็กซ์ สี่ซองและเสื้อยืดแขนยาวเท่ๆอีกหนึ่งตัวทั้งหมดนี้คุณผู้ชมได้ไปถึงแปดอย่างเลยนะฮะในราคาเพียงแค่
ว้าวว้าวว้าว
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทเฉลี่ยแล้วตกต้นทุนไร่ละสิบบาทเท่านั้นเอ
ว้าวคุ้มสุดๆคุ้มมากแบบนี้
ง อ่ะฮะ
ดังนั้นค่ะความพิเศษแบบนี้อย่าช้าอย่าตัดสินใจนานนะคะเพราะว่าบอกเลยว่ามันคุ้มค่ามากๆจริงๆเลยค่ะ
ครับ อืม คุ้มจริงๆนะครับและถ้าใครที่ปลูกผลไม้เนี่ยนะทางที่ดีนะเสริมเข้าไปอีกกับ
ค่ะ
เพียว เอ็กซ์ ฮะมันจะมีประสิทธิภาพสู งขึ้นไปอีกเลย สูงไหม
ต้องเสียงสูงขนาดนี้เลยนะ
ต้อง ปีนบันไดขึ้นไปพูดนะฮะ
โอ้โห
เพราะว่ามันจะช่วยในการป้องกันโรคและก็แมลงด้วยนะครับ
ค่ะ
ตัว เพียว เอ็กซ์ หนึ่งซองเนี่ยผสมน้ำได้ถึง หนึ่งร้อย ลิตรด้วยกัน
ค่ะ
แล้วก็ฉีดได้ สามถึงสี่ ไร่นะฮะ หรือจะไปเพิ่มประสิทธิภาพเข้าไปอีก ใช้เพียวผงก็ได้ หนึ่งซองเนี่ยก็ผสมน้ำได้ถึง สองร้อย ลิตรนะฮะ แล้วก็ฉีดได้ สี่ถึงหก ไร่นะ ก็คุ้มค่าแบบนี้ใครที่สนใจเป็นโปรไหนก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า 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 ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ เก้า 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 หรือว่าช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้โทรเข้ามาได้เลยนะฮะคุณผู้ชมฮะ ย้ำนะ อยากให้คุณผู้ชมนั้นลองเปิดใจใช้เพียว
ถูก
และรับประกันคุณภาพว่าเพียวสามารถช่วยคุณได้ฮะ เพราะว่าใช้เพียวแล้วครบจบทุกปัญหาพืชไม่ว่าจะเป็นเชื้อราโคนเน่าใบเหลืองใบจุด ราน้ำค้างผลผลิตน้อยไม่ติดดอกไม่ออกผล หรือว่าจะเป็นโรคเยอะ
โอ้โห
แมลงศัตรูพืชเยอะเพลี้ยเยอะหนอนเยอะทำยังไงดี
แบบนี้ต้องท้าให้ลองค่ะเพียวช่วยเกษตรกรลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตค่ะปลอดภัยไร้สารเคมีมั่นใจได้เลยค่ะแบบนี้ต้องเพีย
โอ้
ว
เพียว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 เกษตรกรทั่วไทยก็ใช้
ค่ะ ก็ใช้เพียว
ถูกต้องเลยนะฮะวันนี้เวลาของเราสองคนหมดลงแล้วเดี๋ยวครั้งหน้านะเราจะจัดโปรแบบโดนๆจุกๆมาอีก
หมดแล้ว แน่นอน
หรือหรือว่าเราจะไปโฟนอินกับเกษตรกรเคสไหน
ที่ไหนยังไง
อ่ามีวิธีการยังไงเทคนิคเคล็ดลับเขามีอะไรบ้าง
ถูกต้อง
เดี๋ยวมาฟังกัน
ค่ะ
ในเทปหน้านะครับวันนี้เราสองคนลาไปแล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปกับรายการเกษตรเยี่ยมวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
เยี่ยม สวัสดีค่ะ
นี่ฮะพอใช้แล้วมันก็จะสวยดกดำแบบนี้เดี๋ยวจะปลูกบอนนะเอาไปขายต่อ
โอ้โห เอาไปขาย